วาคินอยู่กับคุณแม่แจ๋วครับตอนนี้ ฝากเคาะจอเคาะใจทุกคนนะ พ่อ number one ขอบคุณมากเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ คอยเป็นแรงแรงใจนะ คอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุน support กันตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนก็ผมคงจะหนักหนาสาหัสมากกว่านี้โชคผมโชคดีที่มีคน คนคนรักเยอะนะครับ ก็ขอบคุณมากเลย ไม่โดนนะพ่อทิ้งเถอะเชื่อพี่ยุ น้องมาได้ครับ ไม่โดนก็ได้ คนดีอยู่ที่ไหน ใครก็รัก ขอบคุณพี่จุกครับ น้องมากินเก่งมากสุดยอดแล้วขอบคุณมากครับ เพราะว่า ให้พวงมาลัยในด้อมนั้นขอบคุณครับ ผมพยายามที่จะแบบว่า สอนลูกให้ขั้นแรกเลย ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนก่อน การแสดงลิเก เอาไว้ทีหลัง ให้เด็กได้รู้จักคำว่า อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วการแสดงลิเกก็จะมาที่หลัง วาคินมีพรสวรรค์ครับผมขอบคุณมากครับ วาคินท่องนะโม ขอบคุณมากครับ น้องวาคินไม่ได้มานะ น้องวาคินไม่ได้มา สวัสดีน้องคิง สวัสดีพี่อินนะครับ พี่อินคิดถึงนะครับพี่ ไม่ได้เจอพี่นานเยอะมากเลย ก็พี่อินก็ เมื่อก่อนนี้เจอกันทุกวันนะครับ ที่โรงพยาบาล ขอบคุณมากนะครับ วาคีนยังเด็กค่อยๆบอก ใช่ครับ เล่นที่ไหนเล่นที่บ้านคาครับ รักวันงานไม่ได้กอดหลานวาคินเลย เสียดายมาก ไม่เป็นไรพี่ยังมีอีกหลายงาน ไปกับรถตู้ใช่ครับไปครับไปแน่นอน อ้าวโดนบล็อกอีกแล้ว คนกำลังเยอะเลย โดนบล็อกอีกแล้วอ่ะทุกคน แย่จัง เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านฟ้าแล้วกันนะครับเพจวิชาหลานสมชายนะ ผมโดน สวัสดีทุกคนนะครับ เศร้าเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคน คอยให้กำลังใจกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเขาว่าคิ้วคือมงกุฎของนาค สวัสดีครับ ฝากความเข้าใจนะ กี่ คนละส้มคนละดวง
สำหรับบรรดาท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับโต๊ะเก้าอี้นะครับ หนึ่งนะครับยังพอมีให้บรรดาท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แล้วเราจะโหมลงอีกประมาณสิบนาทีครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะได้เปิดฉากทำการแสดงครับศิลปินฝ่ายหญิงนะครับเตรียมตัวให้พร้อมอีกสิบนาทีนะครับเราจะได้นำถวายให้กับทางคณะเจ้าภาพด้านหน้าเวทีครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ต้องไปโรงเรียนก็เลยไม่ได้มา สวัสดีครับ บ้านฟ้ายังไม่มาเลยอ่ะทีมไลฟ์ยังไม่มาเลยเนี่ย เครียดอยู่เนี่ย ไม่รู้อ่ะ พูดไปก่อนเดี๋ยวให้เขามาก่อนแล้วค่อยค่อยรำเอง
ก็ขอประชาสัมพันธ์ครับเป็นข่าวดีของทางคณะเจ้าภาพนะครับ ตอนนี้ทางคณะเจ้าภาพท่านมีจุดประสงค์เลี้ยงข้าวต้มนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่มานะครับ นะครับมารับประทานทางด้านข้าวต้มร้อนๆที่ทางคณะเจ้าภาพท่าน นะครับใจดีครับ มีจุดประสงค์จะ ได้ทำบุญนะครับ
สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นเรียนเชิญ
ทีมไลฟ์เรายังไม่มาเลย
ท่านผู้ชมครับ ได้รับประทานข้าวต้มกันก่อนนะครับ น่าจะอยู่ทางด้านหน้าเวทีทำการแสดงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ
ไปหลงอยู่ไหนเนี่ย
ขอบคุณครับสำหรับทางคณะเจ้าภาพครับ
สวัสดีครับ
ได้ทำบุญเลี้ยงเป็นโรงทาน นะครับเห็นอากาศเย็นๆเลี้ยงข้าวต้มร้อนๆนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
โอ้ข้าวต้ม
ท่านผู้ชมมากินข้าวต้มได้นะครับรับประทานข้าวต้มได้นะครับ
มาไม่ได้แล้วครับกระวนกระวายแล้วทีมไลฟ์ยังไม่ถึงเลย มิกมิก มิกมีเบอร์เขาปะ มิกลองโทรให้ถึงไหนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเก่งๆได้พ่อความเก่งได้น้องวิขอบคุณมากครับ ตอนนี้ ไลฟ์สดเรายังไม่มาเลย